ป่ะ
ดีเซล โอ้ยมันไหลแรงไปเอาตัวไอ้นี่สีน้ำเงินมาใส่เถอะ ก็บอกกันนี่ยังไหลอยู่เลย
มันสิยังไหลอยู่อาจารย์มันเอียงไปเอามาเลยแต่มันเต็มเทใส่ขั้นขาวก็ได้
สีขาวกันเดินเหรอ
ครับ
อ๋อมันมีหลายสีนะน้ำมัน
หลบเต่า
ไหลมันบอกมันไหลอ่ะ
แล้วรถมันสูงดีด้วยนะ ถังยังเทียมนะที่ติด
เอาถังมาลองไม่ดีกว่าเหรอ
อาจารย์ไปเอาถังมาล่องไปเดี๋ยว
เอาถังเราอะ มีอยู่
มาอย่างนี้ครับก็เจาะ
แล้วก็เจาะเอาไว้ใต้ถัง
ครับผม
ดีเซลขึ้นราคาใช่ไหม
ครับ ไปห้องสืบสวนก่อนครับ ก็ปกติเราเลิกงานก็ปกติครับ
ครับ
เลิกงานก็แวะตลาดแล้วก็ กลับมาถึงหอก็ประมาณเกือบ6 โมงครับ
ครับ
ก็จอดตามปกตินะครับ
ก่อนหน้านั้นเราเติมน้ำมันไหม
ไม่ได้เติมครับเพราะมันยังมีอยู่ครับ
อ๋อยังมีอยู่ครับผม
ครับผม ก็ขึ้นหอก็ ไม่ได้ใจก็โน่นแหละตอนเช้าเราลงมาทำงานนั่นแหละครับ 7:30 นั่นแหละ
ครับ ครับ 7:30แล้วเป็นไงฮะเราเจออะไรมั่ง
ก็เจอป้าก็มาทักไอ้คิดเอาถังไปรองใต้ท้องรถทำไมเอ้าผมไม่ได้เอาไปรองนะป้า ผมไม่เคยเอาไปรองนะ
ครับ
ก็ไปดูครับก็ไปเอาออกมาโอ้โห
อืม เห็นสภาพแรกเป็นไงบ้างฮะลักษณะรถของเราเป็นไงบ้าง
ก็ เหมือนเดิมครับแต่มันจะเอา ใบไม้หรือเอาอะไรสักอย่างไปปิดกล้องหลังไว้ มัน
อืม
ไม่รู้มันแต่กล้องมันเป็นกล้องถอยหลังเฉยๆไงครับ
อ๋อเขาไม่รู้แล้วใต้ท้องรถเป็นไง
ก็มี
โดนเจาะถังน้ำมันกี่รูฮะ
ครับ ประมาณ 3-4 รูเนี่ย
อืมแล้ว มีอะไรไปรองน้ำมันไหม
นี่ครับก็เป็นถังน้ำเงินฝา
อ๋อ
ของโจรเขาฝากไว้ให้
<laughs>
<laughs> ถังน้ำมันโจรเขาฝากไว้ให้ครับ
แล้วเรารู้สึกไงที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ฮะ
โอ้ก็ มันก็ เสียใจเนาะ แล้วเราก็ทำมาหากินเงินก็ไม่ค่อยจะมีใช่ไหม
อืม ครับ
น้ำมันก็แพงนะครับ
อืม ครับ เหตุเกิดแบบนี้เนื่องคาดว่าเกิดจากอะไร
โอ้ อะไรครับ
เหตุเกิดอย่างนี้แล้วเนื่องจากสภาวะน้ำมันแพงเกี่ยวข้องไหมฮะ
ครับผมน่าจะเกี่ยวนะประมาณ
อืม
ครับ